สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวศรีแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมากินตำบักหุ่งคือเก่าเลยค่ะ มาตำบักหุ่ง วันนี้จะไม่กินผักนะคะ สิมากินแต่ตำบักหุ่ง จวดเลยค่ะ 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 มักแฮงค่ะตำบักหุ่ง จวดเลยค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งตาแซ่บแฮง โอ้ น้ำแหล่ แหล่ปานหยังเนาะค่ะ หมดใส่ฮอดปู ปูดอง มาเลยค่ะ ตำบักหุ่งน่ากินไหมคะ น้ำจวดๆ เลยค่ะ นี่ก็จะมีหมูนะคะ หมูทอด ของขาดก็บ่ได้เด้อค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ขาดบ่ได้เด้อค่ะ ข้าวเหนียว จวดเลยเด้อค่ะ บัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ วันนี้ไม่กินผักนะคะ กินแล้วๆ ก็สิฟ้าวไปฮับลูกนะคะ วันนี้อันปิดเทอม วันนี้วันแรกปิดเทอมนะคะ ก็สิไปฮับบ่ายโมง หมูอบ หมูฝรั่งอบ หอม หมูอบ แซ่บ วันนี้จะออกแนวฮิปฮอป <laughs> มาเลยค่ะ แซ่บแฮง หมูออกหวานๆ คล้ายๆหมูแดงไหมค่ะ หมูแดง แซ่บ สั่งมาจากร้านอาหาร เข้ากันนี่ขนาด เข้าคำใหญ่ๆ <coughs> คลุกนี่แซ่บขนาดค่ะ หมูนี่แซ่บ หมูแดง ตำบักหุ่ง น่ากินมากเลย ยำในกระเสียบยำนั่น จ้ำปูเลยค่ะ ปู ข้าวเหนียวจ้ำ มัน จ้ำกระดอง <laughs> จ้ำกระดองมันก็แซ่บ แกะเลยค่ะ กระดองมันจะเป็นไข่ใช่ไหม นัว ไข่ข้างในนัวมากเลย วันนี้ไม่เน้นผักนะคะ เฮ็ดงานบ้านหัวก็แล้ว ละหิวข้าว ทำความสะอาดนะคะดูดฝุ่นมาเนี่ยดูดฝุ่นล้างห้องน้ำก็เลยเพิ่งได้นั่ง วันนี้บ่ายโมงก็เลยสิไปหับลูกค่ะ หมู่ลูกสาวสิมาเล่นอยู่บ้านมั้ง ไปหับเด็กน้อยสองคนมาเนี่ย มันเป็นหมักพริกเขียวแล้วค่ะพริกเขียวกับหอม ด้วยเลยค่ะ สาวซีก็กินแนวอื่นเป็นอยู่เด้อค่ะว่าเป็นแต่ตำบักหุ่ง แต่ลงคลิปกินแต่ส้มตำ กับข้าวฝรั่งก็กินเป็นอยู่ค่ะ อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ เพราะว่าสาวซีสิ มักลงคลิปกินส้มตำมากกว่า ใครรำคาญก็ บ่เป็นหยังนะคะ บางทีก็เกรงใจเพื่อนในเฟซนะคะ เกรงใจอยู่ค่ะ แต่คันเพิ่นรำคาญ สาวศรีก็บ่ได้ห้ามนะคะ ตัดออกได้เลย ขอคนที่ชอบแล้วก็เข้าใจเราเด้อค่ะ คลิปนี้สาวศรีก็ฝากไปก่อนส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวศรีนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย